สวัสดีครับผม สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วินบ้านทุ่ง จะพาไปเอามิ้มนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ประมาณเกือบ เดือนกว่านะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ ไปเรียนนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้มาหามิ้มนะครับ เอามิ้มแถวบ้านนะครับสองรังนะครับ แต่ว่ารังที่สองไม่รู้จะเอาได้ไหม ช่วงนี้ไอ้ก่อนหน้านี้ก็ไปหาอยู่ ก่อนหน้านี้ก็ไปหาอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่มีน้ำครับแต่รอบนี้ไปดูครับว่าจะมีน้ำไหมไปเดี๋ยวเราไปหาเอาเลยครับแถวๆบ้านนะครับ ข้างบ้านครับ ไป ลุยครับ บรรยากาศก็ ฝนจะตกด้วยครับ ไปเดี๋ยว มิมจะเอาน้ำไปหมดครับไป นะครับรังมิมครับ ใหญ่อยู่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวรวมควันดูครับ ครับรังสวยครับ ครับหัวน้ำ ใหญ่เลยครับ สวยงามครับ ครับ หัวน้ำเต็มนะครับ ได้ดังได้อยู่นะครับ เต็มถาดเลยครับ พอได้กินครับรังก็สวยอยู่นะครับถอดไปรอบหนึ่งละ ส่งให้ลูกค้าครับ ป่ะเดี๋ยวไปเอาอีกรังหนึ่งครับถ้าได้นะ โดนต่อยไปสามสี่แม่ครับ ตรงมือนะครับ หมดแดงก็เยอะด้วยนะครับ แบบนั่นครับบินอยู่ ก็พอได้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกรังหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเอายาก แม่มิ้มกำลังบินเข้าแล้วครับ ครับต้นนี้อยู่บนยอดเลยครับ อยู่ข้างล่างมองไม่เห็นนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าผมมองเห็นอยู่นะครับ ต้องขึ้นจากต้นนี้นะครับ ไปเรื่อย ว่าจะเอายากหน่อยนะครับ แต่คลิปก่อนหน้านี้สักสองสามคลิปครับก็เอาต้น ต้นนี้แหละครับเนี่ยอยู่ทุกปีครับ ปีที่แล้วก็อยู่นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ได้ไปแล้วรังหนึ่งที่ตกบันไดนะครับ <laughs> แต่แต่ตอนนี้ครับย้ายไปอยู่ข้างบนบ้าง บนนู่น ไม่รู้จะเอาได้ไหม มันไม่มีตัวช่วยด้วยครับ คนเดียวลำบากครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นดูเลยครับ มันจะเอายากหน่อยนะครับไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไปครับ เราดูครับว่าถ้าขึ้นเอาไปก็จะถ่ายได้นิดเดียวนะครับ ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะครับตอนเอาผึ้งนะครับเอามิ้มนะครับ เอายาก แล้วไม่มีที่ถ่ายด้วย แล้วค่อยมาดูข้างล่างด้วยกันนะครับถ้าเอาได้นะเดี๋ยวลองขึ้นดูครับ ไปลุยเลยครับ เดี๋ยวลองดูเชิงก่อน ไม่รู้จะได้ไหมแต่แมนก็ได้แค่รังเดียวนะครับแล้วก็จะไปหาต่ออีกนิดหน่อยครับไปลุย รังกำลังเป็นครับผม รังกำลังแบบขาวอ่อนครับแต่ว่า หัวน้ำน่าจะไม่มีนะ หัวน้ำไม่มีครับ เดี๋ยวไว้สักอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ครับเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ ดูครับสูงครับ ขึ้นยากด้วยประเด็น ป่ะเดี๋ยวลงกันครับปล่อยไว้ครับ เดี๋ยวเราไปหาต่อครับป่ะลงกันครับ เหนื่อยครับขึ้นต้นไม้ ถ้าเป็นกอไผ่นี่ผมคอยยอมแพ้ นี่ขึ้นต้นไอ้อะไรนะ ขามเทศผสมกับต้น ไม่รู้ลืมครับ นั่นแหละเหนื่อย น้ำด้วยครับ เดี๋ยวยังไงครับเดี๋ยวไปหาต่อครับ งั้นก็ ไม่งั้นก็จะ ได้แค่รังเดียวครับ ก็รังที่สองเมื่อกี้เอาไม่ได้ครับ กำลังอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวลองไปหาตามกอไผ่ดูครับไป เผื่อจะมีจ้าครับ ตอนนี้มิมช่วงนี้ลงกอไผ่เยอะนะ ที่ผมดูจากคลิปอื่นครับช่องอื่นเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าจะมีอีกไหม ไปเดี๋ยวลงต้นก่อนครับ เดี๋ยวไปดูตรงกอไผ่ครับ ใกล้สระ แล้วก็กอไผ่นั้นครับ ผมยังเอาไม่ได้ครับ <laughs> พอดีว่ามันเอายากครับ แล้วรังมันก็ไม่มีน้ำครับ รังก็เริ่มแก่ด้วย เลยไม่เอาครับ เดี๋ยวหาพุ่มมาพุ่มกอไผ่นี่ครับ อาจจะมี แต่มันมองยากครับ เพราะว่าข้างนอกมันเป็นใบสีเขียวครับ มันต้นเขาตัดใหม่ๆครับ เอาไปทำข้าวหลามนะ เดี๋ยวเรารอดูครับ เดี๋ยวลองหาดูเรื่อยๆก่อน เผื่ออาจจะเจอนะ เดี๋ยวลุยครับพี่น้อง ลองดูตามสวนผมครับ นี่เดินข้างนอกนะครับ มันจะมีทุกปีนะ แต่ปีนี้ยังไม่ลง รู้สึกว่ายังไม่ลงครับ ลองดูครับ ไม่มีอันนี้ก็น่าจะกลับบ้านนะครับ ดีว่ามีต้องไปดูวัวต่อครับ พอดีว่าไม่มีคนดูเนาะ เดี๋ยวเราเดินวนนี่ไปแล้วค่อยเข้าข้างในครับ แต่เหมือนจะมีนะ รอดูครับ นี่ก็น่าจะได้รังเดียวเลย <laughs> ครับ เปลี่ยนไม้ครับ มาตามต้นสาบเสือ เดี๋ยวเดินเขี่ยวดูครับ จะเห็นแม่มิ้มอยู่นะครับ หากินดอกไม้ เอาตรงนี้ก็มีน้ำ น่าจะมีมิ้มอยู่นะครับ แต่ว่าดูยากนะทุกคน ไป เดี๋ยวลองหาดูก่อนครับ มันดูยาก ไม่รู้อะ ดูตัวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่ก็พอมีอยู่บินเกสร หาเกสรนะครับ ไปเดี๋ยวดูก่อนครับ ครับ รังกอไผ่ที่เจอนานแล้วครับ แต่ว่ามันเอาไม่ได้ รังใหญ่เบ้อเลยครับ จะร้างแล้วครับ ลองลมควันดูนิดหน่อยนะ เผื่ออาจจะมี โอ้ร้างแล้วครับท่านผู้ชม แม่มันเริ่มบินออกหมดแล้ว เหลือแค่ตัวพวกตัวยังบินยังไม่แข็งนะครับ มันร้างแล้วครับ มาเดี๋ยวไปดูอีกโกฝั่งนู้นเผื่อมีครับ ก่อนนี้ไม่มีนะ ก็หาประมาณนี้แหละครับ ได้แค่รังเดียวครับ แล้วก็ รังที่เจอก็เอาไม่ได้นะ เดี๋ยวเรา อีกนิดหน่อยครับ เดี๋ยววันต่อไปครับไปหาอีกนะครับ วันนี้ก็ได้รังเดียวครับ อีกสองรังเอาไม่ได้นะครับ รังหนึ่งก็ยังไม่เป็นรังนี้ก็ร้างครับ เอายากด้วยต้นกอไผ่ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับก็เดือนกว่าแล้วประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยวางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็เย็นนี้ว่าจะหาสายหนูนะครับรอติดตามชมคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ กลับบ้านกันครับ